Hello everyone อ่าพบกับครูแพรอีกแล้วนะคะ ในช่องของครูแพรวนะคะ ก็วันนี้นะคะครูแพรวก็จะมาสอนการอ่านออกเสียงแบบ Phonics โดยเป็นการอ่านเริ่มการอ่านแบบคำศัพท์นะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมี สาม คำด้วยกันที่ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะคำแรกอ่าคำแรกอ่านว่า b at bat bat คำที่สองนะคะ b at bat bat คำที่สาม b at bed bed เพราะอะไรทำไมถึงอ่านแบบนี้ เด็กๆจำคลิปวิดีโอที่แล้วได้ไหมคะ ที่ครูแพรวสอนอ่านออกเสียงแบบ Phonics A ถึง Z อ่าถ้าจำได้เราลองมาทบทวนกันอีกรอบนะคะอ่าตัว B อ่านออกเสียงว่า b นะคะ ตัว A อ่านออกเสียงว่า แอะส่วนตัว T อ่านออกเสียงว่าเถอะอ้าวแล้วทำไมอ่าแล้วทำไมถึงต้องอ่านแบบนี้ เพื่อเป็นการอ่านออกเสียง ให้เราเข้าใจความหมายได้ง่ายขึ้นอ่าเข้าใจการอ่านออกเสียงได้ง่ายขึ้นนะคะอ่าเรามาอ่านออกเสียงอ่าคำแรกนะคะ เราก็จะรวมไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้นะคะ ตัว A กับตัว T ก็คือเราอ่านรวมกันไปเลยเป็น at อะค่ะแล้วงั้นเรามาเริ่มมาทดลองอ่านกันนะคะ ก็ b at bat bat คำที่สองนะคะ อ่านว่า b at bat bat คำที่สามนะคะ อ่าน b at bed bed เด็กๆจำได้หรือยังคะ ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ ให้ย้อนอ่ากลับไปอ่านกลับเอยกลับไปฟังอีกรอบนะคะ เพื่อให้เข้าใจหรือไม่ก็ย้อนกลับไปคลิปวิดีโอที่ครูแพรวสอนการอ่านออกเสียง A ถึง Z แบบ Phonics นะคะ ฝึกเป็นประจำให้คล่องนะคะ เด็กๆก็จะสามารถอ่านรวบคำได้ แล้วก็จะรู้ว่าอ่ะตัว A ต้องออกเสียงว่าแอะตัว T ต้องออกเสียงว่าเถอะนะคะอ่าวันนี้ครูแพรวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย